สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันอาทิตย์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปในเดือนกรกฎาคมงานเงินความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่พลังงานนี้หมออยากบอกว่าเป็นพลังงานรวม อย่าไปตัดสินใจใดๆ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ไพ่มันเป็นพลังงานรวมบางทีมันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรง ดีๆเก็บไว้ไม่ดีทิ้งไปนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไนท์ถือถ้วยบอกธาตุก่อนนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู1เหรียญธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร เด็กถือดาบตุลกุมเมถุนธาตุลมนะคะ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อันที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่ต้อง fix นะคะ พลังงานใบแรกของคุณเลยค่ะ คนวันอาทิตย์ คุณจะไปง้อใครหรือใครจะมาง้อคุณหรือเปล่านะคะ อนาคตที่จะถึงนี้10เหรียญเป็นสถานการณ์ที่10อ่ะ10ไม้เท้า10เหรียญ มันสุดๆอะเต็ม ถามว่าการเงินเป็นยังไงหมอว่าการเงินคุณบาง เงินยังเข้าอยู่นะคะ แต่ว่า6เหรียญรายจ่ายเยอะมาก Temperance ด้วย2เหรียญด้วย ระวังให้ดีนะคะ เดือนกรกฎานี้นะคะ การเงินอาจจะตึงมือหน่อยๆนะคะ การใช้จ่ายก็ระวังนิดนึงนะคะ บริหารจัดการให้ดี ความรักหมอเห็น Temperance นะคะ ความรักไปไปกลับๆอยู่เสมอ หรือความรักมันต้อง balance กัน หรือความรักนี้มันมีแต่อีโก้อะค่ะ มันเอาแต่ใจตัวเอง นะคะไพ่ความรักนี้มันต้องปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติบางอย่างก็ไม่ตรงกัน หมอเห็นคุณแบกทุกอย่างเลยค่ะ คนวันอาทิตย์10ไม้เท้า แบกความรู้สึกที่เหนื่อย มีภาระเยอะแยะ บางคนมีภาระนะรับผิดชอบครอบครัวรับผิดชอบ ไหนจะความรักที่เหน็ดเหนื่อยต้องแบกทุกอย่าง2ดาบคุณประคับประคองความสัมพันธ์เพื่อ จะให้ไปถึงฝั่งฝันนะคะ แต่5ดาบระวังให้ดีนะคะ ตกตำแหน่งของอนาคตด้วยระวังการทะเลาะกัน การขัดแย้งกันมีอีโก้ ห่างกันไปด้วยนะคะหรืองานก็หนักแล้ว เงินยังทะเลาะอีกนะคะ อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปเก็บไว้นะคะ <laughs> ไพ่ของหมอออกมาแบบนั้นเลยหมอก็อ่านตามไพ่นะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ1เหรียญพวกนี้นะคะ ตกความคิดของเขาเขาก็ยังอยากกลับมาง้อคุณนะอันนี้นะคะ แล้วก็6เหรียญแปลว่าความรักนี้มันไม่ balance นั่นแหละค่ะ มีคนที่เป็นผู้ให้เช่น ให้ความเอาใจใส่ ให้ทำงานเยอะหามรุ่งหามค่ำเป็นหน้าที่เป็นเสาหลักครอบครัวให้เงิน ให้เวลาให้ความรักให้ทุกอย่าง มันไม่ balance ความรักที่ดีคือการ balance การเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ8ถ้วยเนี่ยมีคนเดินออกมานะคะ ทั้งที่ยังรู้สึกรัก มันไม่เติมเต็มอย่างที่ใจต้องการนะต้องเดินออกมานะคะ หมอเห็นอย่างนั้นนะ หมอขอดูอดีตที่ผ่านมาให้ชาว นะคะ ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เด็กถือเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรความรัก มันเบาบางอะที่หมอเห็นนะคะแต่คุณยังอยากจะยื่น ตรงนี้ให้แฟนเราให้คนที่เรารักอยู่ก็ได้นะคะที่ให้คนที่เราคบเราคุยก็ได้ ยังอยากจะมอบให้อยู่ถึงแม้มันจะไม่ได้มั่นคงนะคะมันเป็นช่วงที่อ่อนแอไนท์ถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนระวังอารมณ์เหวี่ยงวีนอีโก้ทะเลาะกันนะคะ บางคนหนักเหนื่อยทำงานแล้วก็ต้องเหมือนเอาแต่เจอความรักที่เอาแต่ใจตัวเองนะจัดเม้นอยากหลุดจากตรงนี้นะคะอยากหลุดวิบากกรรมนี้บางคนตื่นแล้วนะคะตื่นรู้ว่า ความรักมันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยทำไมเราทำอยู่คนเดียว The Moon ชาวมีนลัคนามีนความรักนี้มันรู้สึกสับสนมันรู้สึกอึมครึมมันเหนื่อยนะมันหาทางออกยากนะห้าไม้เท้าทะเลาะกันแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆซ้ำๆวนๆเวียนๆทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกันหรือมีคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มีส่วนทำให้พวกคุณทะเลาะกันหรือพวกคุณนั่นแหละค่ะที่ มันไม่เข้าใจกันเลยนะคะอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนอะไรประมาณนั้นนะคะชาว วันอาทิตย์ค่ะ6เหรียญนะคะ บางคนก็ทำงานร่วมกันบางคนก็กู้หนี้ยืมสินร่วมกันบางคนต้องแชร์อะไรร่วมกันหรือ ความรักนี้ที่หมอบอกนะคะว่ามีคนที่เป็นผู้ให้มากกว่าได้รับมันไปเกิดอาการ ไม่เท่าเทียมกันนะคะ9เหรียญมีคนที่รู้สึก อยากอยู่คนเดียวอยากห่างออกมานิ่งเงียบเพื่อจะกลับมารักตัวเองไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่สวยๆรวยๆหล่อทำตัวเองให้ดูดีนะคะเพราะที่ผ่านมาคุณเหนื่อยเหลือเกินคุณพยายามประคับประคองคุณบอกอย่างนั้นนะไม่ว่าเงินไม่ว่าอะไรก็ตาม เหนื่อยที่สุดแล้วคนวันอาทิตย์นะคะหมอว่า The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะหรือบางคนคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะคนต่างชาติได้หมดนะคะ10ไม้เท้าเห็นไหมคะคุณเริ่มจะปล่อยวางเริ่มปลงอันนี้10ไม้เท้านี้แบกนะคะอันนี้คุณเริ่มปล่อยเริ่มวางเริ่มปลงทุกอย่างแล้วค่ะ หมอว่าไม่มีใครนะคะสร้างอะไรได้วันเดียวแล้วค่ะวันอาทิตย์ค่ะถ้าคุณเหนื่อยคุณก็ปล่อยก็วางก็พักก็หยุดนะคะค่อยๆทำไป โอเคหมอขออนุญาตเก็บนะคะ ในเดือนกรกฎานี้ยังต้องเหนื่อยอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวหมอขอดูว่า คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณบ้างนะคนวันอาทิตย์1เหรียญนะคะตกตำแหน่งความคิดเขา มันมีคนใหม่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์พวกคุณหรือเปล่าหรือ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือเปล่านะคะ2ไม้เท้าเขาคิด2ไม้เท้าคือการสื่อสารหรือ2ไม้เท้าคือ การนึกถึงนะคะคนเก่าคนไกลหรือรอที่จะติดต่อสื่อสารกันอาจจะอยู่ไกลกันหรือผู้คุณไม่ง้อกันไม่คุยกันหรือบล็อกการสื่อสารก็ได้นะคะหรือมีคนที่ นะคะยังอยากได้ความรักดีๆอยู่เพราะความรักนะคะ8ถ้วยนะคะเขาบอกว่าเขาไม่เติมเต็มจากคุณนะไพ่นี้เป็น vice versa อ่านสลับกันได้ค่ะมันมีบางอย่างบางคนที่ถอดใจน้อยใจรู้สึกไม่เติมเต็มในความสัมพันธ์ ควีนถือดาบเขารู้สึกว่าธาตุลมตุลกุมเมถุน รู้สึกว่าเรามึนเราตึงใส่กันเราอารมณ์บ่จอยนะ <laughs> อารมณ์ไม่ดีใส่กัน เหนื่อยจากงานแล้วเหนื่อยจากเพื่อนร่วมงานเหนื่อยกันและกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะ The Tower มีคนที่รู้สึกพังนะคะ ในความรักความสัมพันธ์โป๊ะแตกอะไรบางอย่างก็ได้ นายถือถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แต่หมอคิดว่า เขายังอยากนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอยู่นะนายถือถ้วยเป็นเพื่อนก็ได้ เข้ามาในชีวิตก็ยังได้ อยากจะมาง้อมาขอโอกาสนะคะ ตอนนี้ Judgment ก็คืออยากกลับมา ขอโอกาสมารื้อฟื้น เพื่อให้เราได้กลับมาได้กลับคืนมานะคะ ได้คุยกันได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ 3ถ้วยนะคะ ชีวิตนี้เหมือนเขาคิดว่ายังอยากมีคุณไว้เนาะในความคิดของเขานะคะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ หรือคนที่อยู่ต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือความรักอยู่ไกลกันนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้แปลว่าทะเลาะกันแล้วใจมันเริ่มห่างมันเริ่มถอดใจ อะไรประมาณนั้นนะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์หมอว่าเขายังอยาก ได้คุณกลับคืนมานะ อันนี้หมออ่านความคิดให้แต่ไม่ได้แปลว่าต้องทุกคนนะคะ หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้วันอาทิตย์จะเป็นยังไง นะคะ เพราะว่าบางคนมันเป็นสถานะของครอบครัวขึ้นมาอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะคิงถือไม้เท้า 6ไม้เท้าของชาววันอาทิตย์ The Fool The Temperance Justice 5ถ้วยนะคะ 5ไม้เท้า นะคะไพ่ใต้สำรับ The Sun นะคะหมอจะอ่านตามไพ่นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะบอกกันนะคะบางคนคุยกับธนูลัคนาธนูจติกตุลลัคนาตุลนะคะ หมออยากจะบอกว่าบางคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่ไกลกันก็มีหรืออยู่ใกล้กันห่างกันออกมาต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ ไพ่พวกนี้คือการปรับตัวคือการ balance เข้าหากันคุณเห็นไหมคะบางคนทัศนคติอะไรก็ไม่ตรงกันจู้จี้จุกจิกไปหมดแต่ว่า พวกคุณสองคนหมอเห็นนะยังไปต่อกันได้เป็น10ถ้วยนี่เห็นไหมคะนี่ก็10เหรียญนะคะ2ถ้วยน่ะยังมีโอกาสคืนดีกันยังตัดกันไม่ขาดนะคะยังไม่หลุด จากกันนะอีกหน่อยเดียวเองนะคะแต่เพียงแต่พวกคุณไพ่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ นะคะชาววันอาทิตย์ค่ะ เรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆที่พวกคุณมีปัญหากันนั่นแหละมันก็ยังไม่จบนะคะหมออยากบอกอย่างนี้ ความรักนะคะหมอเข้าใจนะว่าความรักคือการปรับตัวเข้าหากันทัศนคติบางอย่างมันอาจจะตรงกันหรือไม่ตรงกันแต่เราก็รักกันได้ความต่างลองใจเย็นลองปรับตัวลองปรับเปลี่ยนดูนะคะจะมีการมาตกลงบางอย่างร่วมกันมาคุยกัน พวกคุณยังไปต่อได้ไพ่พวกนี้ยังขึ้นนะคะเพียงแต่ มันมีบางอย่างเท่านั้นที่พวกคุณยังปรับตัวเข้าหากันไม่ได้นะคะที่หมอเห็นนะมันยังมีการคืนดีกลับไปกลับมา นะคะมันมีคนที่ฮึด อยากจะได้คืนดีกันแต่ว่ามันมีบางอย่างที่หมอบอกนะคะ ที่มันยังเข้ากันไม่ได้นะคะ ทีนี้หมอดูเงินงานบ้าง เงินงานจากพลังงานพื้นดวงนะคะที่หมอเห็นนะคะระวัง เพื่อนร่วมงานอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันผู้หลักผู้ใหญ่ขัดแย้งงานเยอะมากวันอาทิตย์10ไม้เท้า หามรุ่งหามค่ำอาจจะทำหลายหลายอย่างก็ได้หรือนะคะทำหลายทางรับผิดชอบเยอะนะคะวันอาทิตย์จะมีการปรับเปลี่ยนในสายงานในองค์กรคุณหรือบ้านคุณอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆทิศทางใหม่นะคะ ลองปรับฮวงจุ้ยดูนะคะหรือถ้าไม่ใช่แปลว่างานคุณจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะขึ้นนะคะ ลูกน้องบริวารบางครั้งก็ยังดื้ออยู่นะคะเงินทองคุณก็มีรายจ่ายเยอะนะคะลองดูนะถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลองจัดการบริหารดูเงินมันยังตึงอยู่นะคะหมอขอดูเพิ่มเติมให้นะคะเงินงาน คนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคม ควีนถือเหรียญนะคะลักษณะของการใช้เงินเก่งนั่นเองค่ะ <laughs> เราคนวันอาทิตย์นะคะหมอดูว่าถ้าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟเหมือนกันวันอาทิตย์จะ ร้อนแรงนะคะเขาจะมี คือเขามีศักดิ์ศรีก็ทุกคนก็มีศักดิ์ศรีหมดแหละแต่วันอาทิตย์นี่จะเด่นมากนะคะเป็นความผู้นำหรือมีศักดิ์ศรีมากอีโก้นะคะเขาจะเป็นคนแต่ข้อดีของเขามีเยอะมากความรับผิดชอบสูง บางทีเขาก็เป๊ะนะคะลองดูนะการเงินเราอาจจะ ใช้จ่ายเยอะนะคะได้แชร์เรียวออดนะคะ อาจจะได้เดินทางบ่อยก็ได้นะคะวันอาทิตย์ช่วงหลังนะคะอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง งานเกี่ยวกับ รถนะคะเปิดอู่รถหรือการเดินทางซ่อมรถหรือแม้เป็นแอร์เป็นอะไรได้หมดเลยนะคะไพ่พวกนี้นะคะ ถ้าใครหยุดนิ่งอยู่มันอาจจะได้เดินหน้าแล้วนะคะคุณ Magician นะคะ งานพวกการปรึกษานะคะถ้าใครเรียนก็ Magician เกี่ยวกับภาษาได้หมดนะคะภาษาหรือการสื่อสารนะคะเป็นครูอาจารย์ได้หมดหรืองานไม่ตรงสายแต่คุณจะทำได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ10เหรียญมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมอ่ะตรงเหมือนตรงนี้ค่ะ การเงินคุณก็โอเคนะหาได้แต่ว่า <laughs> จ่ายเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่ไงถ้าไม่มีจ่ายถ้าไม่จ่ายก็คงไม่หาใช่ไหมคะ <laughs> หามาเพื่อจ่ายค่าบ้านค่ารถใช่ไหมอะนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนในสายงานคุณจริงด้วยหรือไม่ก็ชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อยนะคะช่วงหลังๆท่านบอกว่าจัดการยังไงก็คือประหยัดนั่นเองค่ะ4เหรียญเห็นไหมคุณอาจจะอยากประหยัดมัธยัสถ์นั่นแหละแต่เพียงแต่คุณก็รู้แหละค่ะแต่ว่ามันเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายอะเนาะจะให้ทำยังไงนะคะ นะคะ5ดาบนะคะหมอกลัวคุณจะถอดใจอยากออกจากงานนะคะอย่าเพิ่งออกนะคะแต่ว่า10ดาบ ระวังนะคะงานเยอะมากอะไรมากระวังก็ เราป่วยนะไม่สบายนะคะ10ดาบคือการเจ็บป่วยการไม่สบาย แล้วก็ระวังยืมให้ใครหยิบยืมเงินทองแล้วไม่ได้คืนด้วยนะคะ10ดาบนะคะระวังไม่ได้คืน The Tower บางคนไม่รู้สิออกจากงานกระทันหันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าหมออยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าตรงไหนมันไม่ใช่ที่ของเรา ถ้าเราอดทนแล้วพยายามแล้วทุกคนมันมี limit นะคะ ถ้าจะได้ออกหมอก็คิดว่าถ้ามันออกวันนึงนะคะ มันก็จะเป็นต้องออก แต่ว่าออกเพื่อเรานะคะ อาจจะได้ ไปปรับไปเปลี่ยนได้ที่ใหม่อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าหมออยากให้อดทนนิดนึงเนาะ อารมณ์ที่ใจร้อนหัวร้อนอย่างเงี้ย หรือมันเหนื่อยมากหรือ นะคะ มันขึ้นมาพวกนี้ หรือบางคนอาจจะซ่อมรถซ่อมอะไรได้ด้วยนะคะ ระวังอุบัติเหตุทางรถด้วยนะคะ ระวังป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ ถ้าบ้านคุณซ่อมรถหรือต่อเติมบ้านหรือทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแก้เคล็ดไปในตัวนี่ดาวอังคารนะคะ นะคะ เดี๋ยวทำพลัน นะคะ อย่าไปทางน้ำนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ โอเค งั้นพอหมอขอ ไพ่แนะนำให้ชาววันอาทิตย์นะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง 6ถ้วยนะคะ สเตน 1เหรียญนะคะ Magician นะคะ แล้วก็ 9ไม้เท้า หมอว่า ลักษณะคือการปล่อยไม่ได้ วางไม่ได้ ปลงไม่ได้ รักที่เป็นทุกข์ รักที่เหนื่อยใจ บางคนโสดวันอาทิตย์อาจจะมี คนใหม่เข้ามานะคะ แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจน นะคะ แต่หมอว่าคุณอีลุงตุงนางเรื่องงานเรื่องเงินไปโฟกัสซะมากกว่านะคะ ในชีวิตของคุณ บางคนถ้าทะเลาะขัดแย้งกันหมอว่ายังมีการได้กลับมานะคะ ปรับเปลี่ยน แต่ว่าหมอว่ายังมีปัญหาเรื่องทัศนคติเรื่องอะไรที่มันยุ่งยากนะคะ ลองปรับตัวเข้าหากันดูนะคะ นะคะ ถ้าใครเป็นผู้ให้ก็ลอง ให้บ้าง ให้เช่นนะคะ ให้เอาใจใส่ดูแลนะคะ ให้คำพูดคำจาพูดกันดีๆอะไรประมาณนั้นนะคะ มันยังไปต่อกันได้อยู่ที่หมอเห็นนะ โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ